ห้า ฟีเจอร์เด็ดกับ INKEE IRONBEE Wireless Control Shooting Grip ตัวนี้ สวัสดีครับ วันนี้ครับพบกับผมนะครับ Lock Small View เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Mini Tripod Control Shooting Grip INKEE IRONBEE นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะเข้าไปดูวิดีโอนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ฝากติดตามนะครับ บริษัท ดับเบิลยู จี ไอ นี้ด้วยนะครับ ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ INKEE ทุกรุ่นที่มีขายทั่วประเทศนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับของ ดับเบิลยู จี ไอ ที่มีนำเข้านะครับ อย่างเป็นทางการของประเทศไทยเรานั่นเองก็ติดตามด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็นำ INKEE IRONBEE ตัวนี้มาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักนะครับ กับ ห้า ฟีเจอร์เด็ดๆนะครับว่ามีอะไรบ้างกับ Mini Tripod ตัวนี้ที่เป็น Wireless Control Shooting Grip นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ทาง INKEE ออกมาให้เราได้ใช้งานกันนะครับตัวนี้นะครับกับฟีเจอร์แรกนะครับที่มีความน่าสนใจนั่นก็คือมีขนาดที่เล็กแล้วก็พกพาง่ายสะดวกสบายนะครับตัวนี้ที่วางอยู่ข้างหน้าผมตัวนี้นะครับค่อนข้างเล็กก็อย่างชื่อที่เขาบอกนะครับก็คือ Mini Tripod นั่นเองนะครับมีขนาดแค่ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรความยาวคูณสามเซนติเมตรนั่นเองที่ตัวเขาน้ำหนักเพียงแค่ สองร้อยสิบห้า กรัมเท่านั้นเองนะครับขนาดเท่าฝ่ามือนะครับใช้งานง่ายพกพาสะดวกนะครับใส่กระเป๋าคล่องตัวมากนะครับนี่คือฟีเจอร์แรกนะครับไม่ว่าเราจะใช้งาน indoor หรือ outdoor นะครับในสถานที่หรือนอกสถานที่นะครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้พกพาง่ายสะดวกนะครับไม่เป็นภาระของเรานั่นเองนะครับไม่ว่าเราจะทำงานในรูปแบบไหนก็ตามเป็น mini tripod ตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะครับกับอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับนั่นก็คือการใช้งานที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกสบายไม่ว่าเราจะใช้งานถ่ายภาพภาพนิ่งวิดีโอหรือว่ายูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์หรือว่าเป็น vlog ทำอะไรต่างๆนานานะครับเพียงแค่นำกล้องของเพื่อนๆนะครับมาติดตั้งกับขาตั้ง mini tripod ตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เขามี เพจในตัวมาให้อยู่แล้วนะครับเราก็แค่สายเข้าไปง่ายดายมากนะครับผ่านช่องน็อตเศษหนึ่งส่วนสี่นิ้วตัวนี้นะครับการใช้งานนี่ค่อนข้างง่ายนะครับแค่นี้เองนะครับก็สามารถเป็นขาตั้งกล้อง mini tripod ให้กับเพื่อนๆได้แล้วไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นมือใหม่สมัครเล่นก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับมีหัวบอลให้เราหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้รอบทิศทางจะเป็นเซลฟี่จะเป็นถ่ายวิดีโอทั่วไปนะครับ tilt up tilt down ก้มเงยเป็นไงบ้างนะครับใช้งานง่ายเราสามารถหมุนปรับทิศทางของขาตั้งนี่ถ่ายงานวิดีโอในมุมต่างๆได้อย่างง่ายดายนะครับอ่าก็จะช่วยให้เพื่อนๆใช้งานได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับในความสะดวกในฟีเจอร์นี้นะครับแค่นั้นเองกางขา tripod ออกมาก็ใช้งานได้แล้วนะครับกับอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับฟีเจอร์ที่สามนั่นก็คือวัสดุที่ ผลิตนะครับเป็นวัสดุโลหะแข็งแรงทนทานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัว INKEE IRONBEE ตัวนี้นะครับชื่อเขาบอกอยู่แล้วว่าเป็น iron นะครับเพราะฉะนั้นวัสดุทั้งหมดที่ผลิตตัวนี้นะครับเป็นโลหะนะครับมีน็อตมาให้ไขทุกจุดนะครับในแพ็กเกจนะครับในกล่องจะแถมหกเหลี่ยมมาให้เราในการ set up ว่าบางทีน็อตหลวมบางทีอยากจะได้แน่นกว่านี้หลวมกว่านี้สามารถไขได้นะครับแล้วก็ตัวขาเป็นโลหะนะครับมีส่วนที่เป็นแม่เหล็กนะครับเพื่อยึดติดกับขาทั้งสามนะครับง่ายดายแล้วก็มีส่วนที่เป็น remote ก็มีแม่เหล็กมาให้เรานะครับนี่แล้วก็จะมีช่องใส่เพราะนั้นวัสดุแข็งแรงแน่นอนอยู่กับเราได้อีกนานเลยนะครับเป็นเหล็กพกพาง่ายใช้งานสะดวกวัสดุแข็งแรงนะครับกับอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับฟีเจอร์ที่สี่ก็คือสามารถรองรับน้ำหนักหรือว่าการใช้งานได้อย่างมืออาชีพเลยนะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึงสามกิโลกรัมเลยนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นสายงานไหนก็ตามมีเลนส์ตัวใหญ่ตัวเล็กแค่ไหนก็ตามตัวนี้เป็นเลนส์ตัวเล็กนะครับเท่าที่ผมลองแล้วนะครับสามกิโลนี่ถือว่ารับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับเลนส์ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด นี่สบายๆไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ mirrorless หรือว่า ดี เอส แอล อาร์ ก็ตามนะครับสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงสามกิโลกรัมเลยนั่นเองนะครับกับฟีเจอร์สุดท้ายนะครับก็คือ Remote Control Wireless Shooting ตัวนี้นะครับที่ใช้สัญญาณ Bluetooth นะครับได้ถึงสิบเมตรนะครับเราสามารถถอด remote ตัวนี้ออกมาสั่งงาน control กล้องตัวนี้ได้ไม่ว่าเราจะเป็นซูมนะครับ zoom in แบบนี้นะครับหรือว่า zoom out ก็สามารถทำได้นะครับทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับในกรณีที่เพื่อนๆถ่ายวิดีโอเพื่อนๆก็สามารถกด zoom in ไปด้วยได้นะครับแบบนี้ครับหรือว่าภาพนิ่งเราก็สามารถกด zoom in zoom out จากตรงนี้ได้นะครับเพื่อจัด compose นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับในกรณีที่เพื่อนๆใช้เลนส์ไฟฟ้านะครับหรือว่าเลนส์ที่เป็น electronic zoom นะครับก็จะสามารถซูมแบบ optical แบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้ใช้เลนส์ไฟฟ้านะครับเป็นเลนส์ทั่วไปนะครับการ zoom in zoom out แบบนี้นะครับตัวกล้องก็จะทำการ digital zoom ให้นะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวกล้องของเพื่อนๆนะครับว่าซูมดิจิตอลได้กี่ x นั่นเองนะครับกับอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับของ remote คอนโทรลตัวนี้ก็คือการกดชัตเตอร์ภาพนิ่งนะครับเจ้า remote ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันที่โดดเด่นขึ้นมานั่นก็คือการโฟกัสนั่นเองนะครับเราสามารถกดโฟกัสก่อนที่จะกดชัตเตอร์ได้แค่กดปุ่มลงไปครึ่งนึงนะครับก่อนที่จะกดชัตเตอร์นะครับก็ทำหน้าที่เหมือนปุ่มชัตเตอร์ของกล้องนั่นเองนะครับแล้วค่อยกดให้จมเพื่อกดชัตเตอร์แบบนี้ในภาพนิ่งเพื่อทำให้เพื่อนๆได้มั่นใจว่าภาพที่กดชัตเตอร์นั้นชัดแน่นอนนะครับกับ remote shooting ตัวนี้นะครับกับอีกหนึ่งฟังก์ชันของ remote นั่นก็คือการกด record Video นะครับสามารถกด record Video ได้นั่นเองนะครับก็สามารถถ่ายวิดีโอได้เลยในกรณีที่เพื่อนๆเอาไปใช้งานวิดีโอนะครับกด record ได้กดหยุด record ที่ remote คอนโทรลตัวนี้นะครับระยะการส่งสัญญาณได้ถึงสิบเมตรด้วยกันนะครับแล้วก็ remote ตัวนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆชาร์จแบตเตอรี่เต็มนะครับสามารถใช้งานได้ นานถึง แปดสิบ ชั่วโมงด้วยกันนะครับเพราะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการเดินทางหรือว่าว่าแบตมันจะหมดตอนไหนนั่นเองนะครับตัว remote สามารถยึดติดกับไม้ได้ในกรณีถ้าเราไม่ได้ใช้ remote ออกมาแยกกับตัวกล้อง เราสามารถใช้ remote เป็น remote ชัตเตอร์ตอนเราเซลฟี่ได้แบบนี้นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะเซลฟี่ตัวเองเราก็กดผ่าน remote ตรงนี้ได้เลย กดโฟกัสก่อนก็ได้ แล้วก็พับ flip จอขึ้นมาเพื่อดู composition ของเรานะครับหรือเราจะเซลฟี่ถ่ายรูปตัวเองกับวิวเราก็สามารถตั้งกล้องแล้วก็ใช้ remote กดถ่ายภาพตัวเองโดยที่ไม่ต้องตั้งเวลาถ่ายภาพวิ่งให้เสียเวลานะครับนะอันนี้ก็คืออีกฟีเจอร์หนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆใช้งาน INKEE IRONBEE ตัวนี้ได้อย่างสบายใจแล้วก็อย่างมืออาชีพนั่นเองนะครับเป็นไงกันบ้างล่ะครับกับ INKEE IRONBEE ตัวนี้นะครับ Wireless Control Shooting Grip Mini Tripod ตัวนี้นะครับก็จะมาตอบโจทย์การทำงานให้กับเพื่อนๆนะครับในทุกสายทุกรูปแบบนะครับก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่ใช้งาน Vlog นะครับใช้งานยูทูบเบอร์นะครับหรือว่าสาย landscape ครับถ่ายเล่นทั่วไปก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น indoor หรือ outdoor นะครับถ่ายอยู่กับที่หรือว่าท่องเที่ยวก็จะเหมาะสมกับเพื่อนๆมากนะครับทำให้เพื่อนๆใช้งานการถ่ายภาพได้อย่างมืออาชีพเลยนะครับสุดท้ายนะครับผมก็ขอฝากนะครับ INKEE IRONBEE ตัวนี้กับ INKEE ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับของ INKEE กับบริษัท ดับเบิลยู จี ไอ นะครับซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายผู้นำเข้า INKEE ทุกรุ่นนะครับในประเทศไทยของเรานะครับแล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศด้วยนะครับขอฝากไว้ด้วยวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ